แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ข้าจ่ายอย่างอื่นให้เจ้า แต่กิ๊บติดผมเนี่ยเจ้าเอาไปไม่ได้นะ เมียว กว่าจะเอากิ๊บขึ้นมาได้ ตอนนี้ต้องรีบไปปรุงยาเพิ่มพลังฉีดีกว่า 2 ชั่วโมงต่อมา นี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการปราบวิญญาณชั่วโดยเร็วที่สุดละ ห้องโถง ข้าอยากพบองค์หญิงจริงๆ แล้วยาของเธอถูกผนึกจะสามารถปรุงยาได้มันวิเศษจริงๆ ถึงว่ายังเป็นลูกศิษย์ของจางซุนธัญญาและเป็นที่โปรดปรานมากกว่าตู้หอยทากอีก คนต่อคิวมารอดูเธอเยอะมาก นี่ก็รอมา3 ชั่วโมงแล้ว องค์หญิงเซียวมาแล้ว เอ๊ะ องค์หญิงเซียวข้าไม่รู้ว่าเจ้าปรุงยาได้ยังไง ช่วยสอนข้าหน่อยได้มา องค์หญิงเซียว ทำไมเจ้าไม่บอกข้าสักคำ เจ้ามีท่านย่าเป็นอาจารย์ในอนาคตที่จะต้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ทรงพลังอย่างแน่นอน อะไรกันเนี่ย นี่พวกเขาเห็นข้าเป็นดาราหรือไงอะ สมบัติลับเมฆมงคลหลากสี ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ว้าวว้าวสวยมากเลย สวยจัง นี่มันนางฟ้าชัดๆโอ้ย สุดยอดไปเลย เมฆมงคลหลากสีของจางสุธัญญาถูกมอบให้เซี่ยเสี่ยวเอ๋ออย่างงั้นเหรอ ศาลาแปดเหลี่ยมสำหรับนักปรุงยา นี่เดี๋ยวเราก็จะไปที่สวนหยวนเหมือนกันแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ ทุก2 ปีแผนกขันยาของเราจะต้องไปกระชับมิตรกับเภสัชกรของสวนหยวนเหมิน ปีนี้จะมีการคัดเลือกตัวแทนของเราเพื่อไปแข่งขันการเล่นแร่แปรธาตุด้วย ข้าได้ยินมาว่าเภสัชกรของสวนหยวนเหมินและเภสัชกรของเซี่ยวหยุนทางเก่งพอกันเลยเนาะ ไม่นึกเลยว่าจะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างกันเช่นนี้ มันน่าสนใจมาก ยิ่งไปกว่านั้น ข้ายังได้ยินมาว่าผู้ที่ชนะในครั้งนี้จะได้รางวัลอีกด้วย ส่วนหยุนเหมือนจะเอาสวมหุยฮวนที่มีค่าที่สุดของนิกายมาเป็นรางวัลด้วยละ นี่คือวัตถุดิบอันล้ำค่า มันสามารถทำให้ผู้ฝึกฝนตนก้าวไปสู่ระดับที่2หรือ3ได้หลังจากที่กินเข้าไป แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกหลายปี ถ้ากินมันเข้าไปนะ อุยอ้วนจินเซ้งอุยอ้วนจินเซ้ง <laughs> อะไรนะนี่เจ้าก็อยากกินสวมด้วยอย่างนั้นเหรอ หุยอ้วนจินเซ้งนะเป็นสมบัติทางธรรมชาติที่หายากมากในโลกนี้ถ้ามันถูกนำมาทำยาปรุงฉีมันจะวิเศษมาก แต่เจ้าได้กินมัน มันจะช่วยปราบปรามวิญญาณชั่วในร่างกายของเจ้าได้นะ ข้าจะหาทางเอามันมาให้ได้เลย ใจแล้วนี่เป็นโอกาสเดียวในชีวิตไม่ว่าจะทำยังไงก็ต้องเอาอุ้ยอวนจินเซงมาให้ได้ เอ้ยถ้าเจ้าได้ปรุงยาธรรมดากินเองเจ้าต้องใช้เวลา1 ปีหรือมากกว่านั้น ข้าจะไปหาจางซุนธัญญาเพื่อขอเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ได้ข่าวว่าเขาจะไปกันวันนี้แล้วเจ้ารีบหน่อยนะ ฝ่าบาท ใครกันประกาศบุกมาที่ห้องนอนของข้า เจ้าเองเหรอลูกศิษย์ที่รักของข้า ข้ารีบมาหาท่านเลยลืมเข้าประตูนะ อย่าคิดมากเรื่องแค่นี้เองคราวหน้าถ้าเจ้ามาที่ห้องข้าไม่ต้องเคาะประตูก็ได้ ศิษย์ที่รักเจ้ามาทันเวลาพอดีเลย แซ่ใบเลยเนี่ย แซ่ไม้เลยเนี่ยข้าลอกรังใหม่จะรังเพื่อทำมันเลยนะ มันถูกโตขึ้นสำหรับของเจ้าเจ้าใจมันหรือไม่ก็ได้ ว่ากันว่าก็มีงานอดิเรกที่แปลกจริงๆ เพี้ยเพี้ย หรือว่าเขาจะทำแทรกขึ้นมาเพื่อให้ข้าเคี่ยนเขาโดยเฉพาะ ไม่เอานะข้าไม่ชอบแซ่ เจ้าปฏิเสธข้ากันเหรอ หลังจากที่ข้าปฏิเสธเขาดูเหมือนเขาจะโกรธข้านะและแบบนี้ข้าจะพูดยังไงดีล่ะ ในเมื่อเขาขอข้าแค่นี้ ทำไมข้าถึงยอมในสิ่งที่เขาขอไม่ได้ล่ะ ดีใจใจโดนปฏิเสธอีกแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากที่ถูกปฏิเสธ <laughs> เพี้ยนไปแล้ว <laughs> ข้าลืมไปว่าเขามีจิตใจที่ไม่ปกติแฮะ ยิ่งบอกกับเขาว่าไม่ชอบก็ยิ่งชอบมากขึ้นเท่านั้น ท่านอาจารย์ในเมื่อท่านมีความสุขแล้วท่านช่วยข้าหน่อยได้ไหม พูดมาเตือนเด็กเด้เจ้าใจก็ช่วยอะไรกันเหรอ ข้าจะไปซวนหยวนเหมินเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันแลกเปลี่ยนนั่น อะไรนะ แต่การแข่งขันนั้นน่าเบื่อมากในฐานะลูกศิษย์ของเทพ ทำไมจะไปต้องไปแข่งกับคนกลั่นยาธรรมดาพวกนั้นเลย ไม่ข้าจะเข้าร่วม <laughs> เจ้าสมควรแล้วที่จะดูเป็นลูกศิษย์ของข้าน้ำเสียงที่แข็งกร้าวแบบเนี้ยข้าชอบมาก <laughs> เจ้ามีความตั้งใจมากขนาดนี้ เจ้าก็ไปสนุกได้เลย เจ้ายังไม่มีหม้อต้มยาใช่ไหมเอานี่แหละหม้อต้มยาเป็นของขวัญจากปรมาจารย์หญิงข้า นี่ก็เป็นหม้อต้มยาที่จางทุนธัญญาไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วสินะ ตอนนี้ข้าไม่มีหม้อต้มยาจริงๆ ข้าต้องขอบคุณนะอาจารย์มาก ข้าไปก่อนนะ สำนักกลั่นยา คราวนี้เราจะไปซวนหยวนเหมินเพื่อเข้าร่วมแข่งขันการแลกเปลี่ยนรวมเย่เสี่ยวเอ๋อด้วยทั้งหมดก็8คนนำโดยตู้ไห่ทาง ค่ะอาจารย์ เอาละทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเถอะ ทุกคนรอตรงนี้ก่อนนะเรากำลังมารับ ค่ะ เอ๊ะเนี่ยมนุษย์มาของใจซานไม่ใช่เหรอ ฟาบาท วันนี้ฟาบาทเรามีสอนหรือไหมคะ วันนี้ฟาบาทดูสบายดีดูเหมือนว่ายาอายุวัฒนะที่ข้าเตรียมให้จะได้ผลค่อนข้างดีได้ไหมคะ รอยข้าจากการเข้าร่วมการแข่งขันที่ซวนหยวนเหมินก่อนข้าจะจัดยาที่ดีกว่านี้ไปถวายไหมคะ ขอบคุณนะ ทำไมก็ถึงไม่สนใจขึ้นเลยล่ะ <laughs> องค์หญิงเซียว นี่เจ้าจะไปเข้าร่วมการแข่งขันที่ซวนหยวนเหมินด้วยจริงๆงั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่าองค์หญิงเชี่ยวชาญการกลั่นยาแล้ว ถ้างั้นข้าขอให้เจ้าได้ชัยชนะกลับมาจากซวนหยวนเหมินนะ นี่เขาหยุดเพื่อให้กำลังใจข้าอย่างนั้นเหรอ นี่เขาเป็นห่วงข้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย ขอบคุณองค์ใจซานที่อวยพรให้ข้าได้ชัยชนะกลับมา นี่เจ้าหญิงเซียวยังเสพมันอยู่อีกเหรอ เอ๊ะอะไรนะ กิบดอกไม้มันเข้ากับเจ้าหญิงเซียวมาก ทำไมจู่ๆวันนี้เขาดูแปลกๆจัง ดูเหมือนองค์ชายซานสนิทสนมกับเจ้าหญิงเซียวมากนะ เจ้าหญิงเซียวก็เป็นคนในราชวงศ์เหมือนกัน ก็ไม่แปลกสักหน่อยที่พวกเขาจะรู้จักกัน หุบปาก รถม้ากำลังจะมาแล้ว พวกเจ้าควรเตรียมตัวให้พร้อม สงบปากสงบคำได้ละ มัวแต่มายืนพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน พี่สาว องค์ชายซานกับเจ้าหญิงเซียวก็จะเป็นมากกว่าเพื่อนกันได้แน่ สายตาที่เขามองเย่เสี่ยวเอ๋อมันดูพิเศษจริงๆ ส่วนหยวนเหมิน ครั้งสุดท้ายที่ข้ามาที่สวนหยวนเหมินก็คือตอนที่ข้ามาชิงผลไม้สีแดงเพื่อไปรักษาให้องค์ชายซาน ตอนนั้นหูซานเป็นคนนำส่วนข้าแอบตามเข้ามาแล้วก็เจอกับหลิงเซียว <laughs> ส่วนหยวนเหมิน อาจารย์เหอตู้หอยทางในที่สุดทุกคนก็มาถึงสักที ข้ารอพวกเจ้าอยู่พอดีเลย นี่คือผู้อาวุโสแห่งสำนักกลัญญาของส่วนหยวนเหมิน และเขายังเป็นผู้รับผิดชอบการแข่งขันครั้งนี้ด้วย ผู้เจ้าส่งไม่เจอกันนานท่านมีพลังเพิ่มขึ้นมากเลยนะ <laughs> เฮ้ยเซียวสีเจ้ายิงปากหวานเหมือนเดิมเลยนะ ข้าได้ยินมาก่อนแล้วว่าท่านตู้จะมาที่สวนหยวนเหมินของเราด้วย ข้าดีใจมากที่เจอกับศิษย์ของท่านอาจารย์ถัดยา ข้าว่าปีนี้สวนหยวนเหมินของเราคงไม่มีทางที่จะชนะในการแข่งครั้งนี้แน่ๆท่านผู้เฒ่าส่งก็ชมเกินไปแล้วข้าไห่ต่างก็เป็นแค่หัวหน้าทีมในการแข่งขันครั้งนี้เท่านั้น ไม่ได้เข้าร่วมแข่งด้วย เป็นเช่นนั้นเองดอกเลยถ้างั้นก็เชิญทุกคนเข้าไปที่ห้องโถงด้วยกันเถอะ เราเตรียมสนามไว้พร้อมแล้วพักกันสักครู่เราจะได้เริ่มเกมกัน ตกลง ผู้อาวุโสของสำนักดาบที่ส่วนหยวนเหมินชื่อลู่หยุน ยอดเขาวังจู้แห่งนี้คือสถานที่ที่เธอดูแลอยู่ อาจารย์เรียกข้ามามีอะไรหรือเปล่า เจ้ากับหลิงเซียวรู้หรือยัง วันนี้สำนักกลั่นยาของซวนหยวนเหมยของเรามีการแข่งขันนะ ข้ารู้แต่ข้าไม่ได้สนใจเพราะนั่นเป็นเรื่องของสำนักกลั่นยา ไม่สำคัญว่าเจ้าจะสนใจหรือไม่ แต่ว่าข้าได้รับข้อความมา ครั้งนี้บรรดาคนที่มาจากซื่อหยุนทางที่มาแข่งขันมีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อเย่เสี่ยวเอ๋อ เจ้าไปฆ่าเธอซะ ส่วนหยวนเหมินและซื่อหยุนทางเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาโดยตลอด ถ้าลูกศิษย์ของเขามาที่นี่ตายที่นี่ข้ากลัวว่ามันจะเกิดปัญหา ไม่เป็นไรเรื่องนั้นข้าจะจัดการเอง แต่ผู้หญิงที่ชื่อเย่เสี่ยวเอ๋อคนนั้นจะต้องตาย เย่เสี่ยวเอ๋อคนนี้เป็นคนเดียวกับที่ช่วยข้าตอนที่ข้าเป็นบ้าหรือเปล่า ทำไมข้าถึงรู้สึกเจ็บที่หัวใจ ที่สำนักกลั่นยาส่วนหยุนเหมิน ว้าวดูสิผู้เข้าแข่งขันเข้าสู่เวทีแล้ว ครั้งนี้ตัวต่างจากซื่อหยุนตางไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันด้วย เภสัชกรของส่วนหยวนเหมือนของเราจะต้องชนะแน่นอน ใช่แล้วข้าดูคนที่มาจากซื่อหยุนตางดูแล้วไม่น่าจะมีใครเก่งสักคนเลย ไม่ควรจะเป็นหมอที่เก่งกาจอะไรเลย ว้าวพี่ชายทรงปู่ของสำนักกลั่นยาของเราเป็นลูกชายของผู้อาวุโสสูง เขาเป็นเภสัชกรระดับสี่ ตัวต่างที่เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ธัญญาสองคนเก่งไม่แพ้กันเลย เขาดูอ่อนโยนไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีพลังมากมายขนาดนี้ ถึงระดับที่4ขั้นที่9ในกฎของนักเล่นแร่แปรธาตุ เภสัชกรระดับ1สามารถกลั่นเม็ดยาได้ระดับ2สามารถกลั่นน้ำอมฤตได้ เป็นไปได้เลยที่เภสัชกรระดับต่ำจะปรุงยาอายุวัฒนะระดับสูงได้ มันยากมากที่จะไปถึงระดับที่5ได้ เท่าที่ข้ารู้ตัวต่างผู้นี้ที่มีความสามารถพิเศษก็ยังอยู่ระดับนี้ เขามีแค่กำแพงกั้นระหว่างขั้นที่5อยู่นิดเดียวเท่านั้น ข้าไม่ควรจะประมาทส่งปู่คนนี้ แม้ว่าข้าจะอยู่ในระดับที่4ขั้นที่6ข้าก็สามารถกลั่นยายุวัฒนะระดับ4ได้ แค่เม็ดยาระดับเดียวกันมันก็มีหลากหลายระดับ ทั้งด้อยปานกลางและดีเยี่ยม แบบนี้ข้าจะชนะได้ยังไง ทุกคนเงียบ ข้าจะบอกกฎของการแข่งขันครั้งนี้ เช่นเดียวกับปีก่อนๆการแข่งขันครั้งนี้ไม่จำกัดประเภทของน้ำอมฤต ระดับของน้ำอมฤตไม่ได้ใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินของผู้ที่จะได้ชัยชนะ กรรมการจะเลือกผู้ชนะโดยพิจารณาจากผลยาที่กลั่นได้ประสิทธิภาพเกรดคุณภาพของยาอายุวัฒนะที่กลั่นได้เท่านั้น <laughs> กฎเนี่ยดีมากเลย นั่นหมายถึงว่าถ้ากลั่นได้น้ำอมฤตระดับ3ตราบใดที่มันมีค่ามากและหายากพอมันก็จะชนะได้ <laughs> เจ้าเตรียมตัวให้ดีได้เลยเย่เสี่ยวเอ๋อ ถ้าอย่างนั้นเรามาปรุงยาอายุวัฒนะระดับ3กันเถอะมีใบสั่งยาอยู่ในระบบ แค่แปลงซื้อยาระดับ3ที่มีความหายากสูง ไม่ข้าต้องการปรุงยาอายุวัฒนะระดับ4รางวัลในการแข่งขันครั้งนี้มันสำคัญมากมันสามารถช่วยในการยับยั้งวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายของข้าได้ ตอนนี้ข้าก็ประกาศว่าเริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการได้ หม้อต้มยาออกมา อะไร เฮ้ <coughs> ดูเภสัชกรหญิงคนนั้นสิหม้อต้มยาที่เธอออกมามันสกปรกมากฝุ่นก็เยอะเก่าก็เก่ามันจะล้างออกไหมนะ นี่เธอเอาอะไรมาใช้ปรุงยาเหล็กโดนเน่านั้นงั้นเหรอมันช่างตรบจริงๆเลย <laughs> เฮ้ยเย่เสี่ยวเอ๋อก็จริงๆเลยไม่มีหม้อต้มยาก็ไม่รู้จักบอกข้า เปิดระบบ ใบสั่งยาระดับ4ก็จะซื้ออันที่แพงที่สุดเท่านั้น แจ้งเตือนจากระบบหักเหรียญทอง 10,000 เหรียญสำหรับการสั่งซื้อใบสั่งยาอายุวัฒนะระดับ4จบแล้วมันจบแล้วเย่เสี่ยวเอ๋อ ใบสั่งยานี้ต้องการเก็บยาของอสูรวิญญาณ4ดาว ซึ่งเป็นที่ที่ระบบไม่สามารถซื้อได้ สัตว์4ดาว มันจบแล้วตอนแรกคิดว่าใบสั่งยานี้จะช่วยเราได้ เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้ากับข้ามันไม่จบแค่นี้แน่ๆแต่ตอนนี้ขาดแคลนวัตถุดิบยามันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะกลับมาเจอได้สำเร็จนะ ใครบอกว่ามันจบข้ามีเกมวิญญาณอสูร4ดาว เจ้าอย่าบอกนะว่า ข้าจำได้ว่าแมวดาวขององค์ชายซานอยู่ในระดับ4ดาวนี่จะฆ่ามันแล้วนำเกมวิญญาณอสูรออกมางั้นเหรอ โป๊กนี่แน่ไอ้ส้ม เจ้าคิดบ้าอะไรอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้ข้าไม่ได้พาแมวดำตัวนั้นมาด้วย เอาแล้วงั้นเราจะไปเอาเกมวิญญาณมาจากไหนล่ะ ดูนี่สิ นี่คือแกนวิญญาณของคางคกหกตา ถูกต้องหลังจากที่ข้าได้ฆ่าคางคกหกตาแล้วข้าก็เก็บสิ่งนี้อย่างดีมาตลอด ไปเลยสมุนไพร เริ่มการกลั่นเม็ดยาได้ มันเกิดอะไรขึ้นนะก่อนหน้านี้ข้าใช้หม้อต้มยามันไม่เคยเป็นแบบนี้นี่นา และตามปกติหม้อต้มยาที่กลั่นมันก็จะไม่สั่นแบบนี้ โอ้พระเจ้าช่วยด้วย กริ๊งว้าแย่แล้วหม้อต้มยาของข้า หรือว่าบางทีหม้อต้มยาของข้ากำลังจะระเบิด อาจจะเป็นไปได้หม้อต้มยาที่อาจารย์ธัญญามอบให้ข้ามันเก่าเกินไปและมันใช้ไม่ได้ เห็นไหมข้าบอกแล้วหม้อต้มยาของเภสัชกรหญิงของที่ยืนถากมันเป็นเหล็กเน่าแน่ๆช่วยแม่ว่ามันกำลังจะระเบิดแล้ว เภสัชกรที่ทำผิดพลาดไม่สามารถจะแก้ตัวในเรื่องนี้ได้ดูสิหม้อต้มยาของเธอกำลังจะแตกออกมาแล้ว บึ้ม ไอ้ตายเถอะดูนั่นสิ อันนี้มัน หม้อต้มยาเงินเคลือบสีสันมันคือสิ่งประดิษฐ์ที่มีค่าและหายากมาก ข้าเคยได้ยินมาว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ปรุงยาจากหม้อต้มยานี้ มันจะไม่คำนึงถึงระดับของผู้ปรุงยา มันสามารถปรับแต่งเม็ดยาให้มีคุณภาพมากที่สุดของระดับนั้นได้เลยทีเดียว เป็นไปได้ยังไงกัน นี่มันไม่ได้ด้อยไปกว่าหม้อต้มยาของ หยกขาวผานหลงติง ของจางทูธัญญาเลยนะ อาจารย์เหอก็ไม่คิดเลยว่าลูกศิษย์ตัวน้อยของท่าน จะมีของวิเศษแบบนี้ได้ยังไง อาจารย์ดื่มชาก่อน ขอบคุณนะลูกศิษย์ <coughs> เธอเป็นลูกศิษย์คนโปรดของจางซุนธัญญาเพิ่งเข้ามาที่นิกายเนี่ยเมื่อวานนี้เอง เย่เสี่ยวเอ๋อองค์หญิงผู้ทรงเกียรติอาณาจักรยาน อะไรนะเธอเป็นศิษย์ที่เพิ่งได้รับคัดเลือกใหม่ของจางซุนธัญญางั้นเหรอ ปรากฏว่าเธอคือเย่เสี่ยวเอ๋อศิษย์ของอาจารย์ซุนธัญญาผู้ทรงพลังที่สุดของอาณาจักรยานงั้นเหรอ เธอก็เป็นคนที่พิเศษมากแต่หม้อต้มยาก็ยังมีเอกลักษณ์มาก ใช่แล้วข้าได้ยินมาว่าท่านอาจารย์ธัญญารับลูกศิษย์แล้วก็ได้ยินว่าเจ้าหญิงเสี่ยวก็เคยมีพลังวิญญาณมาก่อน เธอมีความสามารถมากเป็นคนที่พิเศษที่มีพรสวรรค์มีพลังวิญญาณแต่สามารถกลั่นยาได้ ข้าไม่คิดเลยว่าท่านอาจารย์ธัญญาใช้ของมีค่าและสำคัญขนาดนี้กับข้า แต่ตอนที่ข้าเพิ่งได้เข้าร่วมกับนิกายนี้ได้ไม่นานเอง ไม่คิดว่าท่านอาจารย์ธัญญาจะไว้ใจข้าและรักข้ามากขนาดนี้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ข้าต้องทำคือการกลั่นเม็ดยาอายุวัฒนะระดับ4โดยเร็ว ข้าต้องทำให้เต็มที่ให้สมกับที่อาจารย์ธัญญามอบหม้อต้มยานี้ให้กับข้า เอ๊ะ หม้อต้มยาเงินเคลือบสีสันสดใส ข้าจะทำลายทุกอย่างที่เจ้าตั้งใจไว้เดี๋ยวนี้เลย สัตว์เลี้ยงทางวิญญาณราชินีผีเสื้อที่ดุร้ายออกมา ถ้าเย่เสี่ยวเอ๋อตาบอดดูซิว่าจะกลั่นเม็ดยาได้ยังไง เอ๊ะนี่มันตัวอะไรเนี่ย ฮะมันพยายามจะฆ่าข้าด้วยเข็มพิษที่ตูดของมัน หนีเร็วนี่คือสัตว์วิญญาณระดับสี่ดาวราชินีผีเสื้อที่ดุร้าย ฝึก เฮ้เจ้าตัวเล็กนี่เจ้าคิดจะเอาเข็มพิษมาทิ่มข้างอย่างนั้นเหรอ ใช่จะทำไม เนื่องจากเจ้าเป็นสัตว์ระดับสี่ดาวข้าก็เลยต้องสังหารเจ้า ต้องขอโทษด้วยนะ ข้าจะใช้เจ้าทำยาน่ะฝึก สองแกนวิญญาณของสัตว์สี่ดาว ยาอายุทนะของข้าจะต้องยอดเยี่ยมได้แน่หลังจัดการเสร็จนะ ฮะไม่สัตว์เลี้ยงของข้ากลายเป็นยาไปแล้วไอ้เหี้ย สัตว์เลี้ยงทางวิญญาณที่น่ารักของข้าถูกเย่เสี่ยวเอ๋อจัดการไปแล้ว